สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านครับ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีเนาะครับ สามทิดชาแนลเฒ่าแต่แข้วแต่แอวยังหนุ่ม สวัสดีครับผม ครับ เช้านี้ก็มาพ้อกับสามทิดอยู่หน้าท่งครับ กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่ตกบ่หยังดอก เป็นครึ้มๆ เป็นฟ้าปิดๆ เป็นเมฆหนาๆครับ นี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6 โมงครับ 6 โมงนิดๆ 6 โมงเช้าเนาะครับ พาพี่พาน้องออกมาไฮ่มานาครับ มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนานี่ละ ว่าสิออกมาเบิ่งโต่งครับ เพราะว่าสามทิดเอาถุงปุ๋ยออกจากข้างหน้าโต่งแล้ว สิระบายน้ำออกให้หมดครับ แต่ว่าน้ำมันก็แห้งไปเรื่อยอยู่ดอก แห้งระบายออกไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันสิเป็นแอ่งเป็นหยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่นำนี่ครับ ถ้าเทื่อมันแห้งสาเนาะครับ เขาก็เริ่มเป็นน้ำนุ่มเริ่มกองลงแล้วครับนี่ มาเบิ่งว่ามันสิมีปูมีปลาบ่ครับ หลังจากที่สามทิดเอาถุงปุ๋ยถุงหยังออก เดี๋ยวไปส่งเป็นยุ่มยับยุ่มยับอยู่นั่น นั่น นั่น คุณ เอาออกตั้งมื้อวานแหละ แต่ว่ามื้อคืนนั่นบ่ได้มาครับ มื้อคืนบ่ได้มา นี่ เอาออกจังซี่ครับ ถุงปุ๋ย เอาออกหมดแล้ว เราก็เฮ็ดร่องน้ำให้มันไหลลงมาครับ นี่ก็สิมีปลาน้อยนั่นล่ะพี่น้อง ปลาใหญ่ปลาหยังมันลงไปหมดแล้วล่ะ จังสันมันก็ยั่งอยู่ครับ น้ำ ลอบก็บ่ได้ใส่ดอกครับ เอามาขึ้นมาค้างไว้แล้วคุณ สิเอาไปเข้าบ้านอยู่ ไป ลงไปเบิ่ง เสียงมันดิ้นอยู่ดอก ไป ไป ปลาน้อยละ ปลาขาวน้อย ปลาซิวน้อย ไปจังสันละครับ เอ้ย ปลาเข็งน้อย น้ำมันไหลบ่แห้ง ปลามันลงมาบ่หมดครับ โอ้ เทิงหอยเทิงหยังก็หลายเติบอยู่พุ้นน่ะ ยามเว็นนกเจ้ามันสิมาจอบอยู่นี่ครับ ปลามันบ่กล้าลงมา นั่น มันมาแล้วเห็นบ่ นกเจ้า เครื่องถัง ปลาเข็ง นี่ครับ นี่ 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 ปลาเข็ง ปลาเข็ง นี่ครับปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาเข็ง มีแต่ปลาเข็งกับปลาซิว ซิวมันเน่ามันตุ๋ยแน่แล้วล่ะ เดี๋ยวสิเลือกบักหอยออกครับ ปลาช่อนปลาคอมีบ่ ปลาช่อนตัวหนึ่ง ช่อนน้อยตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวจะเอาไปเลือกในบ้านเอาครับ เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ก่อน อันข้างล่างมีหยังบ่บู เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งก่อนครับ ไป บัดนี้บ่มีดอก ข้างล่างบ่มีหยังครับ บ่มีหยัง น้ำมันก็บ่ไหลแล้ว ปลาก็มีแต่ปลาน้อยละอยู่ในสระนี่ บ่อนดีอยู่ ส่วนสิฮอดยามเฮาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำออกแล้ว มันสิเหลือปูเหลือปลาให้นั่นบ่ ว่าสิสูบเบิ่งอยู่ครับปีนี้ ถ้าเทื่อได้ขุดลอกสระเบิ่งก่อน อยู่ดีมีแฮง มีทุนมีหยังพุ้นละ เนี่ย น้ำอยู่ข้างในมันก็ย่างอยู่ซั่นครับ มันเป็นร่องรถไถ คือสามทิดบอกพี่บอกน้องไปนั่นละ เป็นร่องรถไถ เป็นร่อง เป็นร่องไปครับ ปลามันอาศัยอยู่ตามนั้น มันลงมาบ่ทันหมด คอยมายามมาเบิ่งเอา ตรงก็ได้ เขาก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย สองแปลงนี่ประมาณ 2 ไร่กว่า 2 ไร่ครับ สิได้เขาพอ 20 ถุงบ่ น้ำก็ท่วม งามก็บ่งามครับ ปุ๋ยเปยก็บ่ได้ใส่ ใส่ยามมื้อแลง ใส่ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงน้ำก็ท่วม เขาบ่มีโอกาสได้หายใจ บ่มีโอกาสได้แตกกอเลยครับ น้ำท่วมอะไรก็ได้ ใส่ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นละ ข้าวเจ้าอยู่ข้างบนก็พอได้อยู่ อยู่นาพี่สาวนาเทิงพุ้นก็พอได้อยากได้กินอยู่ดอกพี่น้อง ซ้ำสิอยากได้กินนี่ แต่ว่ามันสิได้ค่าปุ๋ยค่ายาค่ารถไถค่าแฮงคืนบ่เท่านั้นละ ไปเฮาบัดนี้ ขึ้นเข้าบ้านตัว สามทิดก็สิได้ออกไปเกียไก่อยู่คอก แล้วก็อยู่หน้าโคกพุ้นครับ นี่ของเพิ่นกะบ่มีหยังคือกันล่ะ น้ำมันก็แห้ง แต่ว่าในสานี่ปลาบ่อนดีอยู่พุ้น สาหน่วยนี่น้ำมันกุ้มปีครับ น้ำมันตลอดปีอยู่ เพิ่นเอาแมคโครมาจกลงอีก มันลึก นี่ เขามันบ่เป็นกอ มันเป็นลำไผลำมันเลยครับนี่ มันบ่มีโอกาสได้แตกกอ น้ำท่วมหลาย ฮวงกะจังซี่ละ ฮวงกะจังเห็นนี่ละ ฟ้าก็ยังปิดอยู่ ไปครับพี่น้อง เป็นคลิปสั้นๆ เช้านี้ พาพี่พาน้องเฮาออกมาไฮ่มานา มายามเบิ่งตงครับ นี่ละผลงานเฮาก็ได้ ก็พอได้อยากได้กินอยู่ เอาไปเลือกเอา ตัวใดมันพอเอาก็เอา ตัวใดบ่พอเอาก็ไปปล่อยครับนี่ ได้หลายเติบอยู่ดอก คิดไว้ กับเช้าบรรยากาศบ่เย็นเด้ พอดี กำลังสิฮ้อนแล้วล่ะ บ่มีลมเช้านี้ แต่ว่าเมฆหนาเมฆหลาย ฝนก็คือสิบ่ตกก็คือสิไปแล้วล่ะครับ หลังจากตกมาสี่ห้ามื้อติดต่อกัน แต่ก็บ่ตกแฮงดอก ตกค่อยตกแฮงสลับกันอยู่ตามนี่แหละครับ เอา สำหรับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศช่วงเช้า สามทิดก็สิฝากพี่ตอนน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ครับ ท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุคนที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้าสามทิดพาพี่พาน้องไปหยังก็จั่งคอยชมคอยติดตามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ